ลุ้นเลยอั้ม พัชราภาจะกลับมาประชันบทบาทกับนางเอกรุ่นน้องคนนี้ เป็นสองตัวแม่ในวงการบันเทิงของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับอั้ม พัชราภานุ่น วรนุชและสำหรับตอนนี้ทั้งคู่นั้นก็จะอยู่กันคนละช่อง แต่มิตรภาพของทั้งคู่นั้นก็ไม่จางหายไป ยังคงเจอกันตามโอกาสพิเศษ และสำหรับอั้มนุ่นนั้น เธอมีละครที่เล่นด้วยกันอยู่สองเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รักนคราที่ออกอากาศไปเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และผ่านมาหลายคู่นั้นโคจรมาเจอกันอีกครั้งในละครเรื่องกุหลาบเหนือเมฆที่ออกอากาศไปเมื่อปี ห้าเก้า และในปี หกห้า นี้หลายๆคนก็ลุ้นว่าทั้งคู่นั้นจะมีละครเรื่องไหนที่เล่นคู่กันให้ได้ชมกันอีกครั้ง หรือไม่แฟนคลับต่างตั้งตารอคอยแล้วล่ะค่ะ